ดีมิตรรักที่น่ารักทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะ เรจะมา นี่นะ ทุกคนจำได้ไหม นี่เสน่ห์ กวักใบโพธิ์ด่างขาวที่เราชำเรียกรากไว้นะคะ ทุกคนค่ะชำไว้แบบนานมากๆเลย ยังไม่มีโอกาสได้แบบว่า ลงกระถางสักทีนะคะ วันนี้เราจะมาลงกระถางกันนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะได้เอาสแฟกนัมมอสไปชำเรียกราก ต้นอื่นกัน อีกต้นหนึ่ง โอ้รากดีมากๆเลย รากดีมากๆ รากเขียวแล้วต้องรีบลงกระถางแล้วนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นดินปลูกที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ ก็จะมีเพิ่มแคลเซียมด้วยเปลือกไข่ที่เราล้างให้สะอาดแล้วก็ตากแดดไว้นะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบก้ามปูหมักที่ เรทำการหมักเองนะคะ ทุกคนหมักด้วย ไตรโคเดอร์มานะคะ แล้วก็อันนี้หน้าดินนะคะ ดินอะไรก็ได้นะ เรจะไม่ซื้อดินถุงแล้วนะ เพราะว่าส่วนมากมันจะเป็นดินเหนียวนะ แล้วเวลาปลูกนะคะ จะมีปัญหาเรื่องรากเน่ามากๆเลยนะคะ ก็เลยใช้หน้าดินเนี่ยค่ะ อันนี้เอามาจากบ้านจากต่างจังหวัดเลยนะเนี่ย ทุกคน แล้วก็อย่าลืมเนี่ยนะคะ เรก็จะ เพิ่มความโปร่งด้วยหินภูเขาไฟนะคะ ทุกคน ถ้าหากว่าใครไม่มีหินภูเขาไฟนะคะ จะใช้ อะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าวัสดุปลูกที่สำคัญที่สุดก็คือต้องโปร่งนะคะทุกคนคะถ้าไม่โปร่งนี่อันตรายมากๆเลยนะ อย่าง เจ้า กวักใบโพธิ์นี้เรจะเลี้ยงแบบว่ากลางแจ้งนะคะ ก็คือเขาจะต้องมีโอกาสเจอทั้งหน้าฝนหน้าหนาวนะคะ หน้าฝนนี้ก็ ต้องแบบว่าต้องโปร่งไว้ก่อนเลยนะคะ คือไม่ได้เลี้ยงใต้แสลนนะคะ ก็จะเลี้ยงแบบ นี้นะคะ ก็ เน้นความโปร่งเลยนะ แล้วก็ พวกใบก้ามปูหมักเนี่ยก็จะเป็นไนโตรเจนเสริมให้เขาอย่างดีเลยนะ เพราะว่าเขาเป็นไม้ใบเนาะ ในตระกูลของอะโลคาเซียนะคะ จะใช้ปุ๋ยคอกก็ดีนะทุกคนนะ ใช้ปุ๋ยคอกเสริมไปด้วยเลยก็ดี ปุ๋ยคอกเขาจะช่วยบำรุงใบนะคะ ไนโตรเจนสูงนะทุกคน นี่เป็นไงดินผสมแบบบ้านๆนะคะ รองก้นกระถางด้วยใบกระปูหมักนะทุกคน ใครจะลองด้วยอะไรก็ได้นะคะ ใครจะใช้ยากันราก็ได้นะ วันนี้เรไม่ได้ใช้ยากันรานะคะ เพราะว่าในอนาคตเรจะใช้ไตรโคเดอร์มารดเขาด้วยนะ อันนี้นะคะ อันนี้คือรากที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ปลายความจริงปลายรากเขาจะมีความเป็นสีเขียวนะทุกคนนะ แต่อันนี้เขาน่าจะอายุมากแล้วนะคะ ก็คือเรไม่ได้ลงกระถางเลยนะ เนี่ยนะคะ ใช้วิธีการ ชำด้วยวิธีนี้ก็ เรียกรากได้ดีเหมือนกันนะ เวลาแกะทุกคนก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ระวังรากนิดนึงนะ โอ้นี่ชำไว้แบบ นานนะ วันนี้นะคะก็ แกะสแฟกนัมมอสได้สะอาดประมาณหนึ่งแล้วนะคะ ทุกคนก็คือพยายามแกะแบบให้เบามือนะคะ ตอนนี้เขามีรากฝอยแล้วนะทุกคนนะ รากฝอยนี้ก็คือเขาพร้อมจะหาอาหารเองได้แล้วนะ ก่อนหน้านี้เขาจะใช้พลังงานจากเนี่ยนะคะ ใช้พลังงานจากเนื้อไม้ตรงนี้แหละค่ะทุกคน เพื่อให้เขาแบบมีพลังงานในการแบบว่าสังเคราะห์แสงปรุงอาหารอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าสังเคราะห์แสงมันเกิดจากใบนะ แต่ว่า ก่อนที่เขาจะมีรากดูดอาหาร เขาก็จะใช้พลังงานจากตรงนี้ก่อนไปช่วยกันนะทุกคนก็ประมาณนี้ โอ้ลืมนะคะก็อย่าลืม ทุกครั้งเลยนะคะ เรจะใส่สตาร์เกิลจีนะคะ จุดประสงค์ของเขาคือเรอยากให้สัมผัสรากโดยเฉพาะเลย แล้วก็ นี่นะจ๊ะรองก้นกระถางด้วยปุ๋ยละลายช้านะคะ ปุ๋ยละลายช้าก็เป็นธาตุอาหารหลักนะ ไนโตรเจนฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ไนโตรประมาณนั้นแหละค่ะ NPK เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่ปลูกไปเลยจ้า ง่ายๆนะคะ เลยนะจ๊ะ โอ้กระถางไม่ค่อยดีแล้วอะ เหมือนเดิมนะคะ รองก้นกระถางด้วยใบก้ามปูหมัก ประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็สตาร์เกิลจี สตาร์เกิลจีนะคะ ใส่เลยป้องกันเลยนะคะ ความจริงเขาป้องกันพวกแมลงปากดูดได้หลายอย่างเลยนะ แล้วก็เชื้อ พวกแมลงที่จะมากินรากนะคะ แล้วก็พวก ความจริงกันพวกไรแดงได้แบบทางอ้อมด้วยนะทุกคนนะ เพราะว่าไรแดงเขา ก็มาผลพวงของเขาก็คือมาจากแมลงปากดูดนะคะ ทุกคนก็นั่นแหละก็ใส่ป้องกันไว้เบื้องต้นนะ ปลูกต้นไหนดีนี่ อันนี้คือรากหลุดอย่างนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวถ้าเขาหลุดเขาก็จะสร้างเนื้อเยื่อใหม่ขึ้นมานะคะ แต่ก็ อย่าให้หลุดเยอะนะทุกคนนะ มันก็จะแกะยากนิดหนึ่งถ้าเนี่ยคือปล่อยระยะเวลาให้ มากเกินไปนะคะทุกคนคือระยะเวลาก็ประมาณ 20-25 วันนะคะกำลังดีเลยนะคะรากกำลังขาวๆเลยแล้วก็ปลายรากกำลังแบบเขียวๆเลยนะคะ ถ้าชำด้วยวิธีนี้นะคะชำเรียกรากโดยการใช้สแฟกนัมมอสเนี่ยนะคะแบบวิธีของเรเนี่ยนะ 20-25 วันนะคะทุกคนค่ะ วิธีการใช้สแฟกนัมมอสนะคะก็ไปดูได้เลยนะทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะทุกคน พยายามแกะอย่างเบามือที่สุดเลย อันนี้จะทำในช่วงตอนอากาศเย็นนะคะ อากาศเย็นนะคะก็คือว่าช่วงไม่มีแดดแล้วลดการคายน้ำนะคะเพราะว่าถ้าอากาศร้อนนะคะใบเขาก็จะคายน้ำนะคะหลังจากที่เราลงวัสดุปลูกแล้วเนี่ยรากพวกนี้เขายังไม่เกาะวัสดุปลูกนะคะรากเขายังไม่สามารถดูดน้ำและอาหารจากดินขึ้นมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำในช่วงอากาศร้อนนะคะก็จะเกิดการคายน้ำเขาก็จะทิ้งใบได้นะคะ ใบก็จะเหี่ยวได้นะคะนี่เลยก็จะมาทำช่วงนี้เห็นไหม มันจะ เวลาที่เป็นคลิปเปลี่ยนกระถางนะคะมันจะมืดๆสักนิดนึงนะคะทุกคน นี่นะจ๊ะ แกะประมาณนี้ทำไมถึงต้องแกะสแฟกนัมมอสออก ขนาดนี้ใช่ไหมคือเรป้องกันนะคะสแฟกนัมมอสมีผลดีกับการ เรียกรากเนื่องจากว่าเขาเก็บความชื้นแล้วเขาก็โปร่งนะคะ ทีนี้พอเราถ้าเราทิ้งเขาไว้ในกระถางแล้วเราไปรดน้ำเยอะเนี่ยเขาเป็นตัวเก็บน้ำเก็บความชื้นเนี่ยก็จะ อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่จะทำให้รากเราเน่าในอนาคตได้นะคะ ก็ถ้ามันแกะไม่หมดก็ให้เหลือให้น้อยที่สุดนะคะทุกคนค่ะใครจะใช้ถ้าใครทำวิธีเดียวกับเรนะโหรากเยอะมากทุกคนดูดิ รากยาวมากเลยเย็นรากเขาเย็นนะไม่น่าล่ะเขาบอกว่า พวกหินที่มันมี คุณสมบัติที่ทำให้ ดินปลูกเย็นอ่ะมันจะช่วยเรียกรากได้ก็เพราะอย่างนี้นี่เองเนาะทุกคนนี่ เวลาปลูกนะคะรากเยอะขนาดนี้ก็ ตั้งขึ้นอย่างนี้นะใส่ดินปลูกไปค่ะ พยายามให้ เขาเป็นอิสระ เกือบบริเวณกระถาง นิดนึงนะคะ นี่ ต้นใหญ่ค่ะ นี่คือรากของกวักใบโพธิ์ด่างนะคะ ที่เรนำไปลงวัสดุปลูกแล้วนะคะ เรอยากให้ทุกคนดูว่านี่คือรากที่สุขภาพดีนะคะ ถ้าเขาชอบวัสดุปลูกนะคะ ทุกคนเขาจะมีลักษณะสีรากเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วทุกคนดูนะ อันนี้เขาเริ่มมีรากฝอยแล้วนะคะ ซึ่งรากฝอยพวกนี้ล่ะค่ะยิ่งเยอะยิ่งดีนะคะ เพราะเขาจะได้ช่วยหาอาหารนะคะ ทุกคนค่ะ ลงปลูกเรียบร้อยทั้ง 3 กระถางแล้วนะคะ ก็รดน้ำปกติเลยค่ะทุกคน ใครจะผสมน้ำยาเร่งรากนะคะ ก็ได้นะคะ เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ใครจะใช้นะคะ แต่อันนี้คือรากเขาค่อนข้างเยอะแล้วนะคะเรก็ไม่ได้ผสมน้ำยาเร่งรากใดๆทั้งสิ้นนะคะ การป้องกันการทิ้งใบหลังจากที่เราลงปลูกนะคะ ก็คืออาจจะใส่ถาดรองน้ำนะคะ หรือไม่ก็ไปไว้ในที่ร่มหรือว่าจะอบต่ออีก 1-2 วันก็แล้วแต่เลยนะคะ ซึ่งเรก็อธิบายไปในหลายๆคลิปแล้วเนาะทุกคนเนาะ เนี่ยนะคะ ก็ ในส่วนของสแฟกนัมมอสนะคะ ทุกคนเราก็นำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ เรก็จะเนี่ยเลย จะนำเขามาไว้อย่างนี้แล้วก็ตากแดดเพื่อฆ่าเชื้อนะคะ ทุกคนแล้วเราก็ค่อยนำกลับมาชำเรียกรากในต้นต่อต่อไปได้ค่ะ อะไรที่สามารถนำกลับมาใช้ได้นะคะ ก็นำกลับมาใช้นะคะ ดินปลูกของเราก็สามารถนำกลับมาใช้ได้ ถ้าต้นไม้นั้นมันไม่มีเชื้อราหรือว่ามันไม่เคยเป็นเชื้อโรคนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้เรต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ